สิ้นเทพเจ้าแห่งแก่งกระจาน หลวงพ่อคง ฐิติวิริโย วัดเขากลิ้ง ลูกศิษย์อาลัย สิ้นเทพเจ้าแห่งแก่งกระจาน หลวงพ่อคง ฐิติวิริโย เจ้าอาวาสรูปแรกและรูปปัจจุบันของวัดเขากลิ้ง ละสังขารอาการสงบสิริอายุ 96 ปี เมื่อช่วงค่ำวันนี้ 9 มกราคม 2562 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากพระลูกวัดเขากลิ้ง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีว่า พระครูถาวรวิริยคุณหลวงพ่อคง เจ้าอาวาสวัดเขากลิ้ง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งอาพาธเป็นโรคปอด เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2561 ได้มรณภาพแล้วด้วยอาการสงบเมื่อเวลา 20:45 น.วันนี้ 9 มกราคม 2562 สิริอายุ 96 ปี สำหรับกำหนดการรอแจ้งในลำดับต่อไป ประวัติพระครูถาวรวิริยคุณ หรือหลวงพ่อคง ฐิตวิริโย ชื่อเกิดของท่านคือนายคงแก่นไม้อ่อน ท่านเกิดเมื่อวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2466 ตรงกับปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่บ้านบางพลับน้อย ตำบลบางพลับ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 4 คน วัยเด็ก ท่านย้ายจากจังหวัดสุพรรณบุรีมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี โดยย้ายมาอยู่กับย่าพลอยและท่านก็เป็นผู้ดูแลด้านการศึกษาอบรมเลี้ยงดูให้เป็นคนดี ท่านได้เข้าเรียนที่โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศ โรงเรียนนี้จะอยู่ใกล้ๆกับวัดชีประชาอินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี เรียนได้2 ปีก็ย้ายออกเนื่องจากญาติของท่านต้องย้ายมารับราชการที่จังหวัดภูเก็ต และย่าพลอยได้ส่งหลวงพ่อท่านไปอยู่ที่วัดปากท่อ จังหวัดราชบุรี หลวงพ่อท่านได้เรียนหนังสือที่วัดปากท่อ3 ปี ต่อมาท่านก็กลับมาอยู่ที่ภูเก็ตกับย่าพลอยเหมือนเดิม แต่ต่อมาคุณยายพลอยได้ถึงแก่กรรมด้วยโรคอหิวาตกโรค ทำให้ชีวิตของท่านอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่มีความสุข ต่อมาปู่ของท่านได้รู้ข่าวจึงได้ลงไปรับท่านขึ้นมาที่ภูเก็ต และดูแลที่บ้านปากคลองกลุ่ม ระหว่างนั้นท่านก็ช่วยปู่ทำนาด้วย ต่อมา2 ปีให้หลัง ท่านก็ได้เข้าเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดราชบำรุงแห่งนี้ จังหวัดเพชรบุรี จนกระทั่งจบการศึกษาชั้นประถมปีที่ 4 ต่อมาท่านได้ช่วยคุณปู่ของท่านทำนาต่อจนอายุครบ 21 ปี ปู่จึงได้นำหลวงพ่อท่านเข้าสู่บวรพระศาสนา ท่านได้เข้าอุปสมบทในปีพ.ศ. 2487 ณ วัดสนามพราหมณ์ จังหวัดเพชรบุรี โดยมีหลวงพ่อเดชเจ้าอาวาสวัดสนามพราหมณ์ เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้เริ่มศึกษาพระธรรมวินัยจนกระทั่งได้สอบเป็นนักธรรมชั้นตรี เมื่อท่านได้อุปสมบทผ่านไปแล้ว1 พรรษา ท่านได้สึกออกมาใช้ชีวิตฆราวาสตามเดิม และมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านโงหีบ ตำบลท่ากระเทียม อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี และได้เจอเนื้อคู่ ท่านได้แต่งงานและมีบุตรด้วยกัน4 คน ท่านได้ใช้ชีวิตเป็นฆราวาสมาระยะหนึ่ง ท่านก็ได้มีความคิดที่จะกลับไปอุปสมบทอีกครั้ง โดยคราวนี้ท่านมีความตั้งใจเป็นอย่างสูง และท่านได้เข้าอุปสมบทครั้งที่2 เมื่ออายุได้ 41 ปี ท่านก็ได้มาจำพรรษาอยู่วัดวิบูลย์ประชาสรรค์ วัดท่ากระเทียม ตำบลท่ายาง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี จนประชาชนได้รักใคร่และให้ความศรัทธาท่านเป็นอย่างมาก เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันและรูปแรกของวัดเขากลิ้ง ตั้งอยู่หมู่ที่2 บ้านเขากลิ้ง ตำบลแก่งกระจาน อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ทั้งนี้ท่านได้ธุดงค์ไปตามป่าเขารำเนาไพร ตั้งแต่จังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทรา นครปฐม ราชบุรี กาญจนบุรี จนกระทั่งธุดงค์มาถึงแก่งกระจาน ได้ไปปักกลดตรงบริเวณป่าไผ่ที่เป็นที่ตั้งวัดในปัจจุบัน ในเวลากลางคืนได้นั่งบำเพ็ญเพียรทางจิตอยู่ภายในกลด จนเวลาเที่ยงคืนได้เวลาจำวัด ในคืนหนึ่งได้ฝันว่าตัวท่านเองได้เดินแบกกลดไปในป่าถึงแม่น้ำแห่งหนึ่ง มีช้างเดินตามท่านมาด้วย3 เชือก ในความฝันท่านเดินข้ามแม่น้ำที่ลึกนั้นได้โดยไม่จม พร้อมกันนั้นช้าง3 เชือกได้เดินข้ามมาด้วยโดยไม่จมเช่นกัน เมื่อตื่นจากความฝัน หลวงพ่อคงได้นั่งคิดตรึกตรองถึงความฝันนั้นอยู่หลายวัน แต่แก้ไม่ตกไม่รู้ความฝันนั้นหมายถึงอะไร จนกระทั่งเดินทางไปกราบเรียนพระอุปัชฌาย์ของท่านคือ พระครูญาณประยุทธ์ หลวงพ่อเรียน เมื่อหลวงพ่อเรียนได้รับฟังการเล่าแล้ว ท่านก็ทำนายความฝันนั้นให้ว่า คุณคง คุณจะทำป่าตรงนั้นให้เป็นวัดขึ้นได้ในอนาคต แม้จะยากแสนยากอย่างไรก็จะประสบผลสำเร็จ ดุจดังที่คุณได้ข้ามแม่น้ำนั้นมาได้โดยปราศจากอุปสรรคใดๆ ส่วนช้างที่ข้ามมาด้วยนั้นคือ บริวารผู้ที่จะให้การสนับสนุนให้สำเร็จ พระภิกษุคงก็ได้กราบพระอุปัชฌาย์แล้วกล่าวคำว่าสาธุ รับเอาคำอวยพรที่พระอุปัชฌาย์ท่านทำนายไว้ในใจตลอด จนกระทั่งได้ลงมือสร้างวัด หลวงพ่อคงได้ดำเนินการสร้างสำนักสงฆ์ขึ้นครั้งแรก เมื่อปีพ.ศ. 2513 ต่อมาได้ดำเนินการก่อสร้างพระอุโบสถจนแล้วเสร็จเมื่อพ.ศ. 2525 และได้รับการประกาศแต่งตั้งให้เป็นวัดโดยกรมศาสนาอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2528 พร้อมกันนั้นได้รับพระราชทานวิสุทธิคามสีมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2529 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน และจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมา เมื่อพ.ศ. 2550 จากการที่หลวงพ่อคงทิตวิริโย เป็นพระผู้มีความวิริยะอุตสาหะในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยดีตลอดมา ท่านจึงได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งฐานานุกรมจากท่านเจ้าคุณเทพ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรที่พระครูสังฆรักษ์ ต่อมาได้รับพระราชทานแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทที่พระครูถาวรวิริยคุณ จากชั้นโทเลื่อนเป็นพระครูชั้นเอก ในชื่อพระราชทินนามเดิม และได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ทำหน้าที่กุลบุตร ผู้ที่เข้ามาขอบวชในบวรพระพุทธศาสนาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันแม้ว่าวัยจะล่วงเลยมาถึง 96 ปี หากใครไปวัดเขากลิ้ง จะเห็นหลวงพ่อคงออกมาตัดหญ้าทำความสะอาดบริเวณวัด โดยท่านบอกว่า อาตมาตัดหญ้ากวาดวัด ปลูกต้นไม้มาตั้งแต่เมื่อครั้งสร้างวัดใหม่ๆ หรือเมื่อ 50 ปีก่อนโน้น และจะทำอย่างนี้ไปจนสิ้นลมหายใจ เพราะถ้าพระไม่ทำวัดให้สะอาดแล้ว ใครที่ไหนจะมาช่วยทำ เมื่อญาติโยมเห็นก็เกิดความศรัทธา